ทีนี้คุณฮุนเซนนะคะคุณฮุนเซนมาแล้วค่ะโพสต์ Facebook แล้วค่ะเธอไม่ดูเหรอเธอเป็นแฟนคลับเขาอะ คุณฮุนเซนโพสต์ Facebook ค่ะด่าคุณภูมิธรรมค่ะคือคุณภูมิธรรมเนี่ยไปแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องคุณฮุนเซนเมื่อวันพุธที่บอกว่าตำแหน่งคุณฮุนเซนเนี่ยคือประธานวุฒิสภาเนี่ยไม่มีอำนาจในการเจรจาราชการแผ่นดิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวทีต่างประเทศก็ไม่ถือว่ามีสถานะหรือเครดิตทางการทูต คือด้อยค่าคุณฮุนเซนมากวันนั้นคุณภูมิธรรมพูดนะ
อ่าใช่ใช่
ฉันฟังฉันยังตกใจเลย
อย่าไปฟังอย่าไปฟังเออ
คืออย่าไปสนใจฮุนเซนมันก็คือแกจะช่วยนายน้อยของแกไง
อย่าไปให้คุณค่า ใช่
แกจะช่วยแต่แกช่วยผิดวิธีแกได้ไปด้อยค่าฮุนเซน
อ่า
ฮุนเซนหายไปหลายวันเว้ยมาแล้ว วันนี้คุณฮุนเซนโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าภูมิธรรม นายเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ของไทยซึ่งตอนแรกเนี่ยนายเนี่ยพยายามติดต่อ และรอคอยเพื่อเจรจากับผม
อ่า
เมื่อวันที่15มิถุนายนปีนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยแพทองธารที่ตอนนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่อีก1 เดือนต่อมานายภูมิธรรมกลับมากล่าวหาว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่มีค่าในฐานะคู่เจรจาอย่างนั้นเหรอ การกลับคำของคุณภูมิธรรมเนี่ยมันเหมือนกินยาผิดความจำเสื่อมเหรอ
อืม
จำไม่ได้เหรอว่าแกเคยพยายามจะติดต่อกับฉันแล้ววันนี้แกมาบอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีค่าพอที่จะเจรจา
<laughs> เออ
แกจำไม่ได้หรือไงว่าไอ้การเจรจากับฉันวันนั้นทำให้วันนี้นายกโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ไง
เออ
นี่คุณฮุนเซนบอกว่าผมมีประสบการณ์ในการเป็นผู้นำฝ่ายบริหารมายาวนานนานตั้งแต่ไหนตั้งแต่สมัยภูมิธรรมน่ะยังเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์อยู่เลย
<laughs> ยังอยู่ในป่าอยู่เลยเออเออ
เอาเอก
เอาอีกมันเลยนะ
ลุย และต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่าผมเนี่ยเป็นผู้นำสมัยคุณภูมิธรรมยังเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ในป่าอยู่เลย ตลอดระยะเวลาบนเส้นทางการเมืองเนี่ยผมหารือกับนายกรัฐมนตรีจากประเทศไทยมากกว่า10 คน คุณฮุนเซนตั้งคำถามไปยังคุณภูมิธรรมว่าหวาดกลัวอะไรเหรอ
อืม
นะ หวาดกลัวการโพสต์บนโซเชียลมีเดียของฝ่ายกัมพูชาเหรอ แล้วก็บอกว่าขอให้คุณภูมิธรรมโชคดีในการยึดเก้าอี้รักษาการนายกของไทยให้นานขึ้นกว่านี้
โอ้โห นี่
ขอให้โชคดีคุณเป็นรักษาการนะยึดเก้าอี้นี้เอาไว้ให้นานเท่านานนะขอให้โชคดี
แซ่บ เออ แสบมากเลยนะเออนี่นะ
แสบมากเอาอีก
นะ
ลงเอาอีก
ประมาณว่าวันที่ผมเจรจากับนายกของประเทศคุณนะคุณยังเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ในป่าอยู่เลยนะเออคุณ
ตอนผมเป็นนายกอ่ะคุณยังเป็นคอมมิวนิสต์ในป่าอยู่เลย
เออ คุณมาบอกผมไม่มีคุณค่า
มาหาว่าผมนี่ไม่มีคุณค่าในการเจรจาคุณน่ะนั่งรอคอยผมว้าวอนอ่ะ
เออ
ว้าวอนขอจะโทรเจรจากับผมอ่ะ
เนี่ย
จนนั้นนายกคุณเนี่ยถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่อ่ะ
คือ เขาเรียกว่าถ้าเป็นมวยเนี่ยเหลี่ยมสู้เขาไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ทุกดอกทุกเหลี่ยมเลยเนี่ยนะเออเขาออกมาแต่ละทีแต่ละทีเนี่ยนะ
ไม่ได้ เข้ามาด้วยความมั่นใจไงเพราะว่ากูมีทองคำกับดอลลาร์ของพวกมึงอยู่
อื ม คือไอ้ฝั่งนี้จะโต้ก็โต้แบบอึกอัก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 
แล้วคนของมึงอยู่ในมือกูจะบีบก็ตายจะใครก็รอดตั้งกี่สิบคนอยู่ในนั้นน่ะ
อ่า แล้วยิ่งทักษิณไปพูดที่เนชั่นนะคุณเซนหัวเราะตายเลย
ตายเลย
ว่า ลูกเองพูดกับเองพูดไม่ตรงกันแล้ว
ใช่
เออ
ลูกเองโทรมาหาข้าเองนี่ไงนี่ไงแกบอกไง
เออ
การเจรจาวันนั้นน่ะเห็นไหม
อืมอืม
นี่ไง
แสดงว่าภูมิธรรมก็รับรู้ด้วยนะ
ที่ ภูมิธรรมอยู่ก็ที่พี่บอกไงว่ามันไม่ได้โทรมาจากโรงแรมโรสวูด
อ่า ใช่
ภูมิธรรมอยู่ด้วยพรหมินทร์อยู่ด้วยทักษิณอยู่ด้วย
อืม อ่า แสดงว่า
ไม่ใช่ลูกสาวมาเล่าให้ฟังว่าโดนฮุนเซนแกล้งไม่ใช่
ทักษิณโม้แล้วที่ไปพูดเนชั่นอ่ะอ่า
โม แล้วพี่ฮวนไม่ได้อยู่ที่โรสวูด
อ่า
คนอย่างพี่ฮวนไม่มีทางมาที่โรสวูดคนเดียวไม่มีทางไม่มีทาง
อืม หวดอยู่กับฮุนเซน
ตลอดเวลาตลอดเวลา เดี๋ยววันหลังพี่ เอาว่า วันหนึ่งข้างหน้า พี่จะเล่าเรื่องฮวดให้ฟังแม่งมันกว่าที่เขาเล่าเรื่องฮวดอีกเพราะพี่ต้องเจอฮวด พี่ก็เจอฮวด ฮวดเนี่ยเป็นคนที่ น่ารักเมื่อน่ารัก
อืม
แล้วฮวดก็โหด เอาว่าฮวดถือนักฆ่า แล้วฮวดนี่ก็เป็นคนที่รวยมาก แต่งตัวสะอาดสะอ้านมากนะ ใจดีมากตาเนี่ยใจดีมาก ไม่มีแววตาเพชฌฆาตเลย
อืม
แต่อย่าทำอะไรแต่ถ้าได้รับคำสั่งจากคุณเซนปุ๊บไอ้นั่นตายทันทีเลยโดยบายฮวด แต่ถ้าใครอยู่ที่นั่นฮวดจะดูแลอย่างดีแล้วคุณเซนเป็นคนที่ hyper แกว่างไม่ได้อ่ะแกจะต้องไปแบบ สมมติมีนายคนหนึ่ง เขาไปอาศัยแกอยู่แกจะมีวิลล่าเป็นหลังๆอยู่วิลล่านี้ในบ้านแกที่กลางกรุงพนมเปญอะนะบ้านที่พอเปิดไฟปุ๊บบ้านหนึ่งไฟตกเลย
อ่า
<laughs> พอบ่ายๆเว้ย
อ่า
แกงีบอ่ะแกก็คนแก่เนาะพอบ่ายสองแกตื่นแกเสียตา
อืม
พอบ่ายสองแกตื่นปุ๊บแกต้องนั่งเล่นไพ่ละแกบอกเฮ้ยเมื่อเล่นไพ่กันเถอะ
เออ
กูจะตาย <laughs> กูทั้งวันชวนคุยทั้งวันแล้วบ้าการเมืองอะ
อ่า
เจอไม่ได้ต้องคุยการเมืองคุยพูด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 แล้วภาษาไทยอะแจ๋ว พูดอ่านเขียนเรียงความได้อะเธอ